ค่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เดี๋ยวน้อง น้องนักเรียนโรงเรียนมัธยมแพรกษาวิทยาศึกษาจะอำนวยความสะดวกให้นะคะกำลังรับอยู่นี้นะคะคุณป้าละไม้ผู้แสงจากชุมชนคลองหม้อแตกค่ะ เดี๋ยวน้องนะคะทางนี้นึงนะคะ
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ1 2 3
มาเต้นโชว์ด้วยนะคะยังแข็งแรงนะคะ สองและท่านนายกครั้งนี้นะคะเป็นความดีใจของหลายๆบ้านเลยนะคะนี่ ยกโชว์ซะเลยนะคะ เอาอยู่ถูกไหมป้า
ครู่หนึ่งค่ะ
1 2 3
ดร.ยงยุทธสุวรรณบุตรเดี๋ยวรอสักครู่นะคะรอพร้อมกันนิดนึงนะคะสักครู่ค่ะสักครู่นะคะรอพร้อมกันนิดนึงเพื่อจัดภาพนะคะสมาชิกสภาค่ะ
เราจะไปจัดที่ศูนย์สาธารณะของเรา20 ไร่ นะ เพื่อช่วยดูแลจัดให้พี่น้องประชาชนนั่งที่เก้าอี้นะครับ
ที่ท่านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะท่านดร.ยงยุทธสุวรรณบุตรนะคะท่านได้กับท่านที่มารับถุงยังชีพเลยจำนวน500ชุดในวันนี้นะคะ ที่มีบุตรหลานไหนอยากดูจังเลย มีบุตรหลาน
ส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญและมีความใกล้ชิดกับประชาชนในเขต พื้นที่มากที่สุด
ตำบลแพรกษาของเราเนี่ยเทศบาลตำบลแพรกษามีแล้ว นะครับ ดูจากสำนักงานเป็นต้นในยกตัวอย่างง่ายๆ One Stop Service จบเลยที่เดียว ไม่ต้องไปที่อื่นแล้วที่นี่
บรรเทาความเดือดร้อนของแต่ละครอบครัวนะคะแถวนี้เก็บคูปองเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวรอเติมของแป๊บเดียวนะคะสาธารณะมีดอกไม้สวยๆไว้ให้ท่านถ่ายรูปเล่นด้วยนะคะก็ น่าจะไม่ทันมีแค่10 คนนะคะมาช่วยกันยกออกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ใครสะดวกมาเก็บเก้าอี้ออกด้วยนะน้องหนึ่ง ที่พี่ๆเห็นนะคะพรุ่งนี้มาอีก500ชุดด้วยกันนะคะ